บิ๊กอิสราเอลหัวร้อนอีลอน มัสก์ต่อเน็ตให้องค์กรบรรเทาทุกข์ในกาซาแถมโดนฮามาสเย้ยบุก2รอบแพ้หนีกระเจิงจากเมื่อวันที่ 29 ตุลาคม 2566 สำนักข่าวอัลมายาดีนรายงานถึงกองพลน้อยอัลกัสซามซึ่งก็เป็นกองทหารเครือข่ายของกลุ่มฮามาสขับไล่การโจมตีภาคพื้นดินของ IOF อิสราเอลเข้าสู่เบนฮานูนและอัลบูเรตทางตะวันออกมีการเผชิญหน้าอย่างดุเดือดนั้นทั้งนี้ในเวลาต่อมากองพลน้อยได้มีการออกแถลงการว่านักรบของตนกำลังต่อสู้กับกองกำลังอิสราเอลในฉนวนกาซาหลังจากที่อิสราเอลกล่าวว่าพวกเขาจะขยายปฏิบัติการภาคพื้นดินต่อกลุ่มติดอาวุธปาเลสไตน์ในดินแดนดังกล่าวนอกจากนี้อิสราเอลได้มีการตัดบริการอินเทอร์เน็ตและโทรคมนาคมทั่วฉนวนกาซาด้วยอย่างไรก็ตามในวันเดียวกัน Blockdit World Update ได้มีการโพสต์ข้อความรายงานถึงความคืบหน้าในเหตุการณ์เดียวกันด้วยว่าอาบูโอไบดาโฆษกกองทัพฮามาสปาเลสไตน์แถลงว่าพวกเขาไม่กลัวการข่มขู่ของอิสราเอลที่อ้างว่าจะบุกภาคพื้นดินซ้ำๆทุกวันเพราะผ่านมา2รอบไม่เห็นมีอะไรน่ากลัวตามคำขู่โดยพวกเขาสวนก็หนีกลับไปทุกวันพวกเขายังคงรอคอยที่จะทำให้ทหารอิสราเอลได้ลิ้มรสอาวุธและชีวิตหลังถูกระเบิดรูปแบบใหม่ๆแถมยังโชว์ส่วนหนึ่งของอุโมงค์ใต้ดินกาซาบางส่วนหน้าตาเฉยสามารถขับรถยนต์ในอุโมงค์ได้ชิวๆอีกด้วยและบอกว่ามีเสบียงอยู่ได้นานเท่าที่ต้องการนี่คือเหตุผลสำคัญที่อิสราเอลทำลายการสื่อสารทางอินเทอร์เน็ตในเขตกาซาเพราะต้องการที่จะปกปิดภาพความล้มเหลวทางทหารที่หลุดออกมาสู่สื่อมวลชนและไม่ต้องการเผยแพร่ภาพความเลวร้ายโดยหน่วยงานองค์การสากลเช่นสหประชาชาติสภากาชาดหน่วยบรรเทาทุกข์สากลและชาวโลกไม่อาจยอมรับในความเชื่อผิดๆสุดโต่งแบบดั้งเดิมของอิสราเอลที่ก็ไม่ได้ต่างไปตามค่านิยมสากลเข้ากับยุคสมัยใหม่จนเกิดกระแสต่อต้านอิสราเอลเดินขบวนไปทั่วสหรัฐยุโรปและแทบจะทุกชาติทั่วโลกนายอีลอน มัสก์มหาเศรษฐีชาวอเมริกันได้ประกาศว่าเพื่อมนุษยธรรมจะเชื่อมต่อดาวเทียมสตาร์ลิงก์อินเทอร์เน็ตมอบให้กับองค์กรบรรเทาทุกข์ที่ได้รับการยอมรับในระดับสากลและสื่อมวลชนในเขตกาซาทำให้รัฐมนตรีกระทรวงคมนาคมของอิสราเอลหัวร้อนมากที่ไม่สามารถปกปิดความจริงต่อโลกได้โดยได้มีการประกาศโวยวายว่าจะใช้ทุกวิถีทางเพื่อต่อสู้กับอีลอน มัสก์เพื่อตัดความสัมพันธ์ทั้งหมดกับสตาร์ลิงก์ความเชื่อดั้งเดิมของอิสราเอลอ้างถึงพระคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ให้โจมตีชาวอามาเลกหรือว่าปาเลสไตน์ทำลายล้างให้หมดสิ้นนั้นขัดกับค่านิยมสากลสมัยใหม่กฎกติการะหว่างประเทศที่เรียกการกระทำแบบนี้ว่าอาชญากรสงครามเพราะสงครามคือการต่อสู้กันระหว่างทหารถ้ากองทัพอิสราเอลจะต่อสู้กับทหารฮามาสแบบแฟร์ๆโดยไม่มีกองทัพสหรัฐมาช่วยรุมทั้งกำลังทหารและอาวุธสิ่งนั้นชาวโลกก็ยอมรับได้เพราะต่างฝ่ายต่างก็มีอาวุธมันคือวิถีของนักรบสงครามที่อื่นๆอย่างสมรภูมิยูเครนที่สหรัฐนำฝ่ายสัมพันธมิตรนาโตไปสู้รบกับรัสเซียมาปีครึ่งก็สู้กันระหว่างทหารแม้ฝ่ายนาโต จะย่อยยับสูญเสียทหารไปเป็นปุ๋ยกว่า 500,000 นายแต่รัสเซียก็ไม่เคยทิ้งระเบิดใส่พลเรือนแต่กลับถูกกล่าวหาว่าก่ออาชญากรรมสงครามแต่คราวนี้สหรัฐนำอิสราเอลก่ออาชญากรรมสงครามเสียเองต่อพลเรือนปาเลสไตน์ในเขตกาซามีหลักฐานคำประกาศด้วยตนเองจากนายกรัฐมนตรีเนทันยาฮูและจากหน่วยงานของสหประชาชาติต่างๆที่รายงานการเสียชีวิตของชาวปาเลสไตน์ท่ามกลางการโจมตีอาวุธที่โหดร้ายอ้างว่าพลเรือนเหล่านี้เป็นฮามาสต้องถูกทำลายทิ้งให้หมดฝ่าฝืนที่ประชุมใหญ่มติสหประชาชาติให้หยุดยิงก้าวข้ามเลยขอบเขตการป้องกันตัวเองมาไกลแล้วไม่ว่าอิสราเอลและสหรัฐจะอ้างความเชื่อของตนที่ต้องการทำลายชนชาติอื่นอย่างไรแต่การทิ้งระเบิดทำลายปาเลสไตน์ที่เลือกเกิดไม่ได้ก็คือการละเมิดศีลธรรมดูหมิ่นชีวิตมนุษย์อย่างร้ายแรงผลักดันให้สงครามบานปลายไม่จบง่ายแน่นอนฮามาสงัดจรวดล็อกเป้าศูนย์นิวเคลียร์ใหญ่สุดและขีปนาวุธนำวิถี ATGM โจมตีขบวนรถทหารอิสราเอลพบกำลังพลสหรัฐรวมจากที่มีรายงานว่ากองทัพอิสราเอลพยายามที่จะบุกโจมตีบริเวณกาซาแต่ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จเพราะฝ่ายฮามาสใช้อุโมงค์ใต้ดินเป็นกลยุทธ์ในการรับมือรวมทั้งรายงานที่ระบุถึงกำลังพลของสหรัฐก็เข้าไปมีส่วนร่วมด้วยทั้งนี้ความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นเปิดเผยออกมาเมื่อวันที่ 29 ตุลาคม 2566 โดย Blockdit World Update ได้มีการออกมาเผยแพร่ถึงข้อมูลในเรื่องนี้ว่านายยูอาฟ กอลันรัฐมนตรีกลาโหมอิสราเอลแถลงว่าเพื่อรุกรานโจมตีทำลายเครือข่ายอุโมงค์ขนาดใหญ่ของกองทัพฮามาสชิงดินแดนกาซาคาดว่าจะมีการสู้รบที่มีความเข้มข้นแต่ใช้เวลายาวนานสหรัฐได้มีการส่งทหารราบอเมริกันราว 5,000 นายร่วมกับกองทัพอิสราเอลทำสงครามภาคพื้นดินในเวลากลางคืนแต่เขินจึงปฏิเสธเพื่อไม่ให้เช้าโชว์ไปทั่วโลกเมื่อโดนฮามาสสวนกลับแล้วสูญเสียชีวิตทหารจะอับอายชาวโลกที่กองทัพอันดับหนึ่งของโลกเสียท่าทหารอเมริกันที่ส่งมาจะทำหน้าที่หน่วยข่าวกรองการส่งกำลังไปเฝ้าสอดแนมแนวหน้าแล้วยุยงให้อิสราเอลบุกเข้าไปคอยให้กำลังใจอยู่นอกรั้วชายแดนระยะไกลไม่ต้องกลัวทหารอาชีพอิสราเอลจริงๆมีจำนวน 60,000 นายที่เหลือ 300,000 นายเป็นพลสำรองคล้ายทหารเกณฑ์การส่งทหารบุกชิงดินแดนกาซาทั้งสองรอบนี้คาดว่าใช้กำลังพลไม่เกิน 10,000 รายเป็นหน่วยวิศวกรรมเก็บกู้ระเบิดกับพวกหวังทำลายอุโมงค์ใต้ดินเมื่อคืนที่ผ่านมากองทัพสหรัฐอิสราเอลได้ใช้การทิ้งระเบิดและยิงปืนใหญ่จำนวนมากนำทางเป้าหมายตามอาคารพลเรือนอาคารร้างที่เดาว่าเป็นฐานหรือทางเข้าออกอุโมงค์ใต้ดินของฮามาสจากนั้นก็แถลงดื้อๆว่าทำลายไป 150 แห่งแต่จากการประเมินของสื่อสงครามรัสเซียการบุกรอบ2เป็นเพียงโฆษณาชวนเชื่อเผยแพร่สงครามข่าวสารส่วนใหญ่ทางอินเทอร์เน็ตเท่านั้นมีเพียงการส่งขบวนรถถังหลักเข้าไปในพื้นที่ทางเหนือของกาซา และเปิดฉากยิงใส่อาคารร้างในพื้นที่เปิดโล่งไม่ได้แตกต่างไปจากการโจมตีครั้งแรกมากนักไม่แตกต่างไปจากการโจมตีครั้งแรกมากนักไม่พบหลักฐานการสูญเสียกำลังพลของนักรบฮามาสใดเลยตามที่อิสราเอลกล่าวอ้างเคลมแต่ในทางกลับกันฝ่ายฮามาสที่ถูกตัดการสื่อสารกลับสามารถแสดงหลักฐานคลิปภาพเผยแพร่ทางสื่อมวลชนได้เป็นขบวนรถหุ้มเกราะขนกำลังทหารของอิสราเอลจำนวนหลายคันถูกฮามาสโผล่จากอุโมงค์ขึ้นมาซุ่มยิงจากระยะไกลด้วยขีปนาวุธนำวิถี ATGM ทำลายขบวนรถขนทหารอิสราเอลระเบิดอย่างยับเยินไม่ต้องถามหาซากทหารในรถ อีกทั้งฮามาสยังคงใช้จรวดยิงจากฐานยิงใต้ดินโจมตีเป้าหมายเขตแนวชายแดนภาคใต้ในพื้นที่ยึดครองผิดกฎหมายแล้วนำไปทำเกษตรกรรมใกล้กับเมืองริชอนเลซิออนมีรายงานต่างชาติได้รับบาดเจ็บปานกลางหามส่งโรงพยาบาลจรวดฮามาสยังคงโจมตีเมืองเศรษฐกิจพื้นที่ที่มีประชากรอยู่อาศัยอย่างหนาแน่นเช่นเทลอาวีฟสนามบินเบนกูเรียนและเมืองโดยรอบเป็นแหล่งอาคารที่พักอาศัยในภาคกลางจรวดแม้จะไม่รุนแรงฆ่าชีวิตผู้คนจำนวนมากเหมือนของสหรัฐและอิสราเอลแต่ก็ส่งผลให้อาคารพังเกิดเพลิงไหม้มีผู้บาดเจ็บ3รายนอกจากนี้จรวดของฮามาสยังพุ่งไปถึงชานเมืองหลวงเยรูซาเล็มและเมืองดิโมนาซึ่งก็เป็นที่ตั้งศูนย์นิวเคลียร์ใหญ่ที่สุดของอิสราเอลก็ยังไม่รอดการถูกโจมตีด้วยซึ่งเมืองนี้แทบไม่เคยมีจรวดฮามาสโจมตีถึงแต่เคยถูกจรวดจากซีเรียยิงมาตกใส่เท่านั้นอิสราเอลผนึกทหารรับจ้างสหรัฐบุกกาซารอบ3ใช้รถถังม่านควันอำพรางตัวแต่ฮามาสรู้ทันสวนป้อมปืนหลุดกระเด็นจากที่มีการรายงานถึงการพยายามรุกภาคพื้นดินของกองทัพอิสราเอลข้ามแดนเข้าไปในเขตฉนวนกาซาซึ่งก็มีการเคลื่อนไหวอย่างน่าจับตาเพราะตลอด2ครั้งที่ผ่านมายังไม่ประสบความสำเร็จและล่าสุดค่ะกับความพยายามครั้งที่3ว่ากันว่าคงจะล้มเหลวอีกครั้งทั้งนี้ความคืบหน้าในการบุกบริเวณกาซาถูกรายงานเมื่อวันที่30ตุลาคม 2566 โดย Blockdit World Update ได้มีการโพสต์ข้อความเปิดเผยไว้ว่าสงครามระหว่างฝ่ายอิสราเอลที่หนุนโดยสหรัฐและนาโตกับฝ่ายฮามาสปาเลสไตน์ที่หนุนโดยบรรดาชาติอาหรับและมุสลิมดำเนินไปแล้ว3สัปดาห์ฝ่ายอิสราเอลทำได้แค่ทิ้งระเบิดใส่พลเรือนโรงพยาบาลแต่ยังไม่สามารถเอาชนะกองทัพฮามาสในอุโมงค์ใต้ดินได้ราฟีมิโลผู้บัญชาการแนวหน้าของกองทัพอิสราเอลแถลงว่ายังไม่บรรลุวัตถุประสงค์ของสงครามจึงจะขยายระยะเวลานานขึ้นอีกอาจเป็นหลายสัปดาห์หรือหลายเดือนวันที่ผ่านมากองทัพอิสราเอลและทหารรับจ้างสหรัฐพยายามที่จะส่งกำลังทหารราบจำนวนมากพร้อมรถถังรถหุ้มเกราะบุกรุกรอบที่3เข้าชิงดินแดนทางเหนือของกาซาโดยมีการยิงปืนใหญ่และเครื่องบินรบทิ้งระเบิดสนับสนุน รถถังอิสราเอลสร้างม่านควันสีขาวเพื่อบดอำพรางตัวตามตำราที่สหรัฐให้คำแนะนำแต่พวกเขาไม่กล้าเข้าไปลึกจากชายแดนเกิน 3 กิโลเมตรเพราะอันตรายมากจากกับดักทุ่นระเบิดยานยนต์และขีปนาวุธนำวิถี ATGM ที่วันก่อนฝ่ายฮามาสยิงใส่ขบวนรถเกราะขนทหารอิสราเอลจนระเบิดกระจุยละเอียดทั้งคันขณะนี้ทหารประจำการมีความขัดแย้งกับทหารเกณฑ์อิสราเอลบางส่วนที่ขัดขืนไม่ยอมขึ้นรถขนทหารไปชายแดนเพราะพวกเขาอย่างรักชีวิตและหวาดกลัวสถานการณ์สู้รบล่าสุดกองทัพอิสราเอลเข้าไปในพื้นที่เบตลาเฮียทางตอนเหนือของฉนวนกาซาไปปักธงตามอาคารร้างแล้วถ่ายรูปเคลมไม่กี่นาทีจากนั้นพวกเขาก็ถูกกองทัพฮามาสโผล่มาจากอุโมงค์ใต้ดินซุ่มยิงด้วยนักแม่นปืนสไนเปอร์ระดมยิงด้วยปืนครกยิงขีปนาวุธต่อต้านรถถัง ATGM ซ้ำด้วยจรวด RPG และโดรนพลีชีพจากท้องฟ้าปานนรกแตกสร้างความตกตะลึงให้กับทหารอิสราเอลหน่วยกล้าตายในแนวหน้าอย่างมากพวกเขาถนัดแต่รบกับม็อบชาวปาเลสไตน์ขว้างก้อนหินแต่ไม่เคยเจอการสวนอาวุธใส่อะไรมากมายขนาดนี้ทำให้ทัพแตกทั้งยังขับยานรบคันที่ไม่พังหนีวิ่งหนีแตกกระเจิงล่าถอยออกไปนอกชายแดนดังเดิมโดยไม่ได้แม้แต่ธงคืนมานอกจากนี้กองทัพฮามาสยังเยาะเย้ยด้วยการยิงจรวดไล่หลังใส่เมืองทางใต้ที่ไม่มีระบบป้องกันภัยทางอากาศยิงไปกี่ลูกลงหมดทุกลูกและยิงยาวไปถล่มกรุงเทลอาวีฟที่มีสนามบินและที่พักมากมายเกิดความเสียหายไฟไหม้อาคารและรถยนต์ตามท้องถนนกองทัพอิสราเอลยังมีการส่งรถถังอีกราว2คันบุกเข้าทางภาคกลางหวังตัดถนนเขตกาซาออกเป็น2ส่วนเหนือและใต้หวังที่จะยึดชิงดินแดนส่วนเหนือแต่ล่าสุดฮามาสมีการเผยภาพเยาะเย้ยยิงรถถังเทพดังกล่าวด้วยขีปนาวุธ ATGM ยัดซินปอมปืนกระเด็นหลุดพังไปแล้วนอกจากนี้บริเวณภาคกลางที่สหประชาชาติรับรองให้เป็นประเทศปาเลสไตน์แต่อิสราเอลได้เข้าไปยึดครองบ้านที่ดินมาครอบครองดื้อๆก็เกิดการจลาจลสงครามกลางเมืองต่อสู้กับทหารอิสราเอลเสียงระเบิดดังเป็นระยะ